นี่คือภาพบรรยากาศงานแห่ปราสาทผึ้งนะตอนนี้เพิ่น เพิ่นเซาเต้นในวังนึงได้เครื่องเสียงหมดได้ วันนี้สิเริ่มเต้นใหม่แต่เบิ่งนี่ นี่ภาพบรรยากาศในงานแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนครนะ นี่คือภาพบรรยากาศในงานแห่ปราสาทผึ้งนะนี่ ผู้ข้าป๋าทองคำผสมได้ ได้มาในงานในงานแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนคร นี่คือภาพบรรยากาศในงาน แห่ปราสาทผึ้งนะ ตอนแลงก็จะค่ำแต่มื้อนี้ภาพบรรยากาศตอนแลงก็จะค่ำ เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะ ดนตรีก็เร้าใจดนตรีเร้าใจได้ดนตรีก็ได้
เร็วกว่านี้พี่เก่งพี่เก่งเร็วกว่านี้อีก
ดนตรีก็เร้าใจแต่ละมื้อในงานในงานเฮ้ยเงียบแล้วบ้านนี่ กำลังคักกำลังคัก อ้าวกำลังม่วนกำลังม่วน
ร้อยสี่สิบโอเคจัดให้ หายใจให้ท่านเด้อหายใจให้ท่านเด้อ เฮ้เฮ้ ได้ได้ไม่มีปัญหา
นี่คือภาพบรรยากาศในงานแห่ปราสาทผึ้งไม่ต้องม่วนม่วนได้มันม่วนม่วนได้บ่นี่ ม่วนม่วนคึกคืนได้บ่นี่งานแห่ปราสาทผึ้งบ่นี่ม่วนหลายม่วนหลาย
เก่าโบราณที่ตั้งแต่เดิม มาซอยกันเสริมสร้างวัฒนธรรมให้เมืองโคงผู้ฟังเอ่ยพวกพ่อลุงแม่ป้าหาหลานสร้างแปลงทาน ยามมีงานเพิ่นกระจ้างหมอลำเพลินมาฉลองตามฮีตคองอีสานเฮาให้ซอยกันจัดลองไว้ บัดนี้สาธยาย
นี่คือภาพบรรยากาศในงานแห่ปราสาทผึ้งบ่นี่ม่วนม่วนได้บ่นี่
ผู้ฟังเอ่ย
คนสวยคนสวยหลายนะคนสวย
วัฒนพังศรีโรงเรียนชุมชนบ่อแสงธรรมมิตรภาพที่สองหนึ่งหนึ่งนำเสนอว่าก่อนลำเพลินกกขาขาวสาวสกลนครขอเชิญพวกพี่น้องมาก่อนดอกซอยกันสันแล้วพี่ป้าเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เสียง ก็เอาอีกอันนี้ชอบอันนี้ชอบ มาเด้อ